กลับมาที่ Export Technical นะคะคุณผู้ชมราคาหุ้นของ TU เมื่อวานนี้ อย่างที่บอกไปก็คือขึ้นมาปิด high ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ เป็นแท่งเขียวแท่งใหญ่ตามสูตรของ ดี บี เอส แล้วเจาะ high มีโอกาสที่จะลุ้น new high แต่ว่าวันนี้กราฟล่าสุดเป็นแท่งแดงๆทำให้แรงบวกที่มีเมื่อวานนี้ลดน้อยลงไปหรือเปล่าพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณสมนึกจารัศมีค่ะพี่มาร์คสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตามสูตรของ ดี บี เอส นะคะมีลุ้นว่าเจาะ high มีโอกาสทำ new high แต่ว่ากราฟที่เปิดตลาดมาได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนี้เป็นแท่งแดงมันลดทอนความเจาะ high ที่ตามสูตรของ ดี บี เอส บอกไปหรือเปล่าคะ
อ่า งั้นต้องกลับมาภาพใหญ่กันก่อนนะครับถ้าเกิดเราดูภาพของตัวกราฟใน
ค่ะ
อ่า อันนี้ขอเปลี่ยนสเกลจากปกติเป็นรายสัปดาห์ มัน อันนี้ขอเป็นรายเดือนนะครับ
รายเดือนนะคะ
เอ่อ สิ่งที่เราจะเห็นอยู่ก็คือว่า เอ่อ มีการทำ new high มาโดยตลอดนะครับ เขาเคยไปสร้าง high ที่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบสี่ บาทเศษนะครับ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงมา ดังนั้นถ้าเรามองภาพใหญ่เนี่ย ก็คือเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจน ปัญหาคือภาพระยะกลางนะครับ ที่มีการอ่อนตัวลงจาก high ประมาณ ยี่สิบสี่ บาทเศษลงมาตรงเนี้ย ลักษณะของเขาเป็นลักษณะการ sideway down ลงมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองภาพระยะกลางก็คือการลงแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นการลงสร้างฐานนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้ามองในแง่ง่ายๆของกราฟก็คือระยะกลางยังมีความหวั่นไหวอยู่นะครับ แล้วก็มองถึง worst case ที่จะมีการอ่อนตัวลงในตำแหน่งที่เป็นแนวรับนะครับ ก็ประมาณสัก สิบเก้าจุดห้า ซึ่งอันนี้หมายถึงคนที่มองภาพระยะกลางนะครับ ส่วนภาพระยะสั้นเมื่อวานนี้นะฮะสัญญาณค่อนข้างดีนะครับ มีการทำไฮเอาไว้ก็มีสิทธิ์ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อ ดังนั้นในความน่าจะเป็นก็คือระยะสั้นเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนภาพระยะกลางที่ติดลบมาให้เป็นภาพที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้สัญญาณระยะยาวเนี่ย confirm เรื่องการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับ งั้นมองในภาพก็คือโอกาสของการปรับตัวเพิ่มขึ้นถ้าเป็นภาพใหญ่นะครับ การทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ หรือว่า test high เดิมที่สูงที่สุดเลยคือประมาณ ยี่สิบสี่ บาทเศษเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ เพียงแต่ว่าระยะสั้นเหมือนว่าจะมีการ sideway เล็กๆนะครับ เพื่อสร้างฐานนะครับ ก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงได้บ้างนะครับ แต่ว่าโดยแนวโน้มก็คือมีสิทธิ์ที่จะไปได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการอ่อนตัวลงสร้างฐานครับ
ฟังแบบนี้ก็คือจริงๆแล้วภาพระยะสั้นเนี่ยยังยังถือว่าดีอยู่นะคะ ระยะยาวนี่ตอบโจทย์ใหญ่เลยว่ามีโอกาสที่จะทำนิวไฮแต่ว่ามามามาสะดุดเอาตรงระยะกลางนะคะที่อาจจะมีโอกาสอ่อนตัวลง
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเราดูฟอร์มเนี่ยหมายถึงว่าถ้าถ้าคนเล่นตามกราฟเนี่ยเอ่อถ้าพูดถึงการสะสมก็คือถือว่าสะสมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการเล่นระยะสั้น สิ่งที่ต้องดูก็คือว่าเอ่อการอ่อนตัวลงแล้วไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อกี้เราให้แนวรับที่หลุดลงไปที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้า ซึ่งซึ่งเป็นกรอบล่างของการอ่อนตัวลงได้เนี่ยเอ่อถึงตำแหน่งนั้นก็ทำให้ภาพระยะกลางเปลี่ยนทิศทางได้อีกทีหนึ่งอยู่ดีนะครับ ดังนั้นในแง่เงื่อนไขก็คือถ้าเล่นสั้นมากๆอาจจะต้องดูเส้นค่าเฉลี่ยสิบวัน แต่ถ้าเล่นกลางขึ้นไปเนี่ยจนถึงระยะยาวเนี่ยแนวโน้มคือไปต่อได้ครับผม
สิบเก้าจุดห้า นี่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันนะคะพี่มาร์ค
ใช่ครับ เอ่อ เป็นลักษณะเหมือนเราตี channel ของตัวตัวที่เป็น downtrend นะครับ จะเห็นว่ามันมีตำแหน่งที่
ค่ะ
high เดิมด้วยนะครับ ประมาณ สิบเก้า บาทเศษนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็น low ที่ลงมาลักษณะแบบนี้มันเหมือนลักษณะการลงสร้างฐาน แต่ว่าถ้าโดยแนวโน้มเราคิดว่าไม่จำเป็นต้องลงถึงนะครับ เพียงแต่ว่าเราเผื่อไว้ก่อนนะครับ ว่าการลักษณะการอ่อนตัวลงในภาพกลางแบบเนี้ย ถ้าเกิดทิศทางตลาดมีลักษณะของการที่ผันผวนมากๆเนี่ยมีโอกาสลงนะครับ แต่ว่าถ้าโดยแนวโน้มเป็นภาพใหญ่ก็แปลว่า sideway แบบนี้ไม่น่าจะแตะข้างล่างแล้วก็ไปต่อได้เลยครับ
งั้นใครที่อยากจะรับ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ นะระดับราคานี้ น่าสนใจไหมคะ หรือว่าอาจจะรอให้ยอดตัวลงมาก่อน
เออถ้าเป็นในการเล่นนะครับราคานี้เป็นไฟบังคับอยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่าเราจะซื้อในราคาที่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวัน
ค่ะ
เพราะปกติดูเทคนิคเนี่ยดูเล่นสั้นมากกว่านะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดอ่อนตัวลงมาไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งโลประมาณ สิบเก้าจุดห้า เนี่ยเราถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นการเล่นระยะสั้นอาจจะมีลักษณะของการเล่นในในลักษณะที่ติดลบนะครับ
ค่ะ
หมายถึงเอ่อมีความรู้สึกที่ติดลบอยู่กับการที่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะ แต่ว่าในณที่เนี้ยในแง่การเล่นด้วยเงื่อนไขของราคาเนี่ยที่มีระยะกลางระยะยาวเอ่อระยะยาวที่ดีนะครับ ระยะกลางจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นระดับราคาที่ลงทุนได้ครับ
ปกติแล้วที่เราดูกราฟกันมาเราอาจจะเห็น Divergence ที่เป็น bearish ซะเยอะนะคะ แต่ว่าตัวของ TU เราจะเรียก Divergence นี้ว่าเป็น bullish ได้ไหมคะพี่มาร์ค
เออจริงๆเราคิดว่าการสร้าง bearish divergence จะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาทำ high นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเขากลับไปทำ high ในภาพใหญ่ได้ หมายถึงว่าตรงนั้นน่ะจะมีสัญญาณตัวหนึ่งที่กลับมาเกิดขึ้นก็คือสัญญาณที่เป็นลักษณะเป็น bearish divergence แต่ว่าหน้าตำแหน่งนั้นจะอาจจะอาจจะยังไม่ครบ loop นะครับเพราะว่าทำ high ที่ที่สูงขึ้น แต่ว่า ไอ ไซ เนี่ยอาจจะเป็นการดูภาพใหญ่แล้วมันยังไม่สามารถทำ high ที่สูงกว่า แล้วก็ในทางกลับกันอาจจะมี high เสมอกันก็ได้นะครับ แต่ว่าลักษณะของราคาหุ้นเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเขาทำ new high ไปแล้ว ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะเอ่อเป็นสัญญาณ divergence ตามมานะครับ งั้นณราคาเนี่ยเราดูแล้วมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ ในแง่ของภาพระยะกลางครับ
ค่ะ ให้น้ำหนักในการไปต่อได้มากกว่านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ พี่มาวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ภาพรวมของราคาหุ้น TU นะคะ พี่มาบอกว่าวันนี้ขอเป็นภาพที่เป็นรายเดือน คุณผู้ชมดูจากทางด้านขวามือนี้นะคะ รายเดือนที่บอกไว้ sideway up ขึ้นไปชัดเจนค่ะ นี่เป็นระยะยาว ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น มี high มีโอกาสที่จะทำ high สูงกว่า high เดิมนะคะ แต่เนี่ยค่ะ พอขยายออกมาเป็นภาพระยะกลางนิดนึงเราอาจจะเห็น sideway down อันนี้คือเงื่อนไขเงื่อนหนึ่งที่บอกว่าระยะกลางนั้นอาจจะเห็นโอกาสในการอ่อนตัวลงมาแถวๆ สิบเก้าบาทห้าสิบ แต่ว่าระยะสั้นค่ะ ภาพที่เกิดขึ้นณวันนี้ของ TU พี่มาบอกว่าระยะสั้นนั้นก็ราคาในระดับนี้บังคับสำหรับการ follow buy นะคะ ลุ้นกับการที่ราคานั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่ high ได้ ให้น้ำหนักมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการขึ้นไปทดสอบสำหรับราคาหุ้นของ TU ที่นำมาฝากกันในเชิงของ TECHNICAL ค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่ง ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะให้โปรแกรมช่วยเทรดอย่าง BrainBOX นะคะ มาช่วยเราตัดสินใจอีกรอบนึงนะคะ ว่าณระดับนี้เราจะลงทุนยังไงดีกับหุ้นของ TU ค่ะ